สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบัวดินดอกซ้อนค่ะ สีนี้เธอชื่อลีลาวดีนะคะ สวยแล้วก็หวานมากๆเลย อันนี้ยุ่งก็เพิ่งปลูกไปนะคะ พอดีว่ายังจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ดอกก็เลยเนี่ยดอกนี้ซ้อนน้อย มีกลีบซ้อนแบบจะงอยขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะคะ แต่ไม่กังวลค่ะ เดี๋ยวเขาก็ซ้อนค่ะ พอเวลาเขาสวยๆแบบสมบูรณ์ปลูกสมบูรณ์ดีๆนะคะ ดอกเขาก็จะเกลีบซ้อนขึ้นมามากกว่านี้แบบมาก 2-3 ชั้นเลยก็ได้อะค่ะ นะคะ ปลูกบัวดินนี่เวลาปลูกดอกซ้อนน่ะถ้ามันออกดอกมาแรกๆมันมักจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือดอกยังไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้มีจะงอยมานิดเดียว ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักมาที่ LINE @yung นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ ฝากลีลาวดีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ